เฮ้ยชุบ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะเย้เย้สำหรับวันนี้ก็เพื่อนๆจะนี่เลยครับผมเพื่อนๆมาเป็นไข่4ใบนะจ๊ะผมก็สำหรับวันนี้เพื่อนๆนะก็โอ้โห ครูมวลไม่ได้เล่นอะไรแบบนี้มานานแล้วนะครับกับพวกงานไข่ๆอะไรลักษณะแบบนี้ได้พวกงานกาชาปองเนาะนะครับอันนี้ครูมวลก็สั่งเอามาเป็นเซตนะเอามา1ชุดเลยนะครับกับชุดดราก้อนบอลใช่ไหมนะครับ HG หรือ H อะไรมาสักอย่างเนี่ยที่มันเกี่ยวกับความที่มันจะดูสวยขึ้นอัปเกรดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นชุดล่าสุดที่เขาออกมาเลยที่เป็นชุดโงกุล4ตัวนะครับผมนะครับเดี๋ยวมารอดูว่าด้านใน detail จะเป็นอะไรยังไงบ้างเนาะชุดนี้คุณโมได้ pre ไปกับทางร้านเพจเนาะเป็นเพจ Facebook นะครับชื่อว่าแพนด้าหรือไงเนี่ยที่ว่าหน้าปกแกเป็นรูปแพนด้านะครับผมเดี๋ยวคุณโมจะขึ้นรูปหน้าปกเพจเขาไว้นะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจก็ลองไปถามเขาดูว่ายังมียังคงเหลืออยู่หรือเปล่านะจ๊ะสำหรับชุดนี้ก็คือราคาโอเคมากนะครับเพราะว่าราคาไม่ถึง 1,000 บาทเนาะนะครับแล้วได้ตัวทีเด็ดมันทั้งนั้นเลยนะครับโอเคเพื่อนเดี๋ยวคุณโมไปแกะกันเลยว่าเป็นยังไงเนาะนะครับผมเนี่ยแกะมาลูกแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะอุ้ยนี่เลยโบ๊ะอุ้ยออกมาแล้ว นี่นะครับมือหนึ่งนะจ๊ะออกมาก็จะเป็นนี่นะครับเป็นเจ้าโงกุลนะครับผมนี่อันนี้ได้เป็นโงกุลที่เป็นผมดำ นะครับผมกำลังแหกปากเลยเดี๋ยวมารอดูว่าด้านในนะครับจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคุณขออนุญาตออกเอาน้องไปแกะนะครับแล้วก็ไปประกอบสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเอามารีวิวนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะจ๊ะเดี๋ยวกลับมาจ้า ปิ๊งปิ๊งมาแล้วครับเพื่อนๆ โอ้ยสวยงามนะเพื่อนๆนะ นะครับผมกับงานนะครับ กาชาปองเนาะนะครับผมกับ Dragon Ball Super นะครับโกคู Edition นะครับผมกับงานกาชาปองที่เป็น HG H อะไรของเขาเนี่ยนะครับที่มันจะแบบ high grade ขึ้นมานะครับเรื่องของ detail เนาะนะครับผมก็สลับชุดนี้นะเพื่อนๆนะครับผมมีทั้งหมด4ตัวนะครับว่าเป็นโกคู Edition เลยก็คือเป็นโกคูหมดเลยนะครับ4ตัวแบบนี้เลยนะครับงามๆเลยนะครับผมก็เป็นโกคูแบบในเวอร์ชั่นในความทรงจำวัยเด็กของ พ่อหนุ่มหนวดงามอย่างพวกเรานี่แหละนะครับผมเพราะว่าอย่างตัวผมเองนะผมก็มากับดราก้อนบอลที่มาเป็นเวอร์ชันนี้นะครับโดยเฉพาะเจ้าเวอร์ชันนี้นะครับเวอร์ชันมองตาขวางนะครับเป็นอะไรที่ชอบมากในวัยเด็กคือดราก้อนบอลZ ใช่ไหมที่เป็นโกคูซุปเปอร์ไซย่าร่างแรกนะคืออันนี้ปะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมแล้วก็ผมยังทันดูไอ้ที่เป็นซุปเปอร์ไซย่าไอ้ร่าง3อะไรเนี่ยนะครับไอ้ที่ผมแกจะเฟี้ยวๆหน่อยนะครับผมแม่งโคตรทรงพลังเลยแต่ก็ไม่มีคิ้ว <laughs> นะครับแล้วก็มาเป็นโงกุลอันนี้นะครับที่เป็นโงกุลผมงอกนะครับที่เป็นผมเงินเงินเนี่ยนะครับอันนี้ก็ มาช่วงหลังๆแล้วแต่ก็ได้ดูบ้างแต่ก็ไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่เนาะนะครับผมแล้วก็นี่ครับ ลูกเป็ดขี้เหร่ <laughs> ผมก็เชื่อว่าตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใครๆหลายๆคนได้ชุดนี้มาก็น่าจะปล่อยทิ้งนะ ก็อย่างผมเองผมอยากจะปล่อยทิ้งในบางตัวแล้วผมอยากจะเก็บเป็นแค่เจ้าโงกุลที่เป็นร่างซุปเปอร์ไซย่านี่แหละนะครับผมอ่ะโอเคเพื่อนๆนะเดี๋ยวมาดู detail กันบ้างนะครับว่าแต่ละตัวจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะเดี๋ยวขออนุญาตไปทีละตัวเลยนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาพูดมาทีละตัวเนาะนะครับเดี๋ยวเริ่มจากตัวนี้ก่อนเลยนะครับตัวทีเด็ดของครูมวลเลยนะครับก็คือเจ้าซุปเปอร์ไซย่าร่างแรกนะครับผมโอ้โหตัวนี้นี่ครูมวลชอบมากนะครับนี่ตัวนี้ ตัวงานสวยงามนะเพื่อนนะครับผมตัว detail นี่คือเขาปั้นออกมาได้แบบสวยดีนะครับการลงสีก็โอเคนะครับจะมีการไล่เฉดให้เราด้วยนะครับโดยเฉพาะตรงกางเกงนี่เพื่อนๆจะเห็นกันได้ชัดเจนนะครับว่าจะมีการแบบแซมแบบเหลืองนะครับจะเป็นแซมแบบเหลืองเหลืองอมส้มเนาะแล้วก็จะมีการใช้เฉดส้มเข้มๆมาปัดความเข้มตรงนี้ให้เราได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ งานปั้นก็คือก็แจ๋วเลยนะครับเนี่ยกล้ามเนื้อคือสวยมากนะครับตามใน comic เลยนะครับผมต้องเรียกคำว่ามังงะเนาะนะครับแล้วก็เนี่ยครับผมนะครับจะเป็นการแบบพ่นทองมาเนาะนะครับจะเป็นทองวิ่งวิ่งประกายประกายพอสมควรนะครับก็สวยดีนะครับหน้าคือคมมากนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาใช้พู่กันเบอร์อะไรนะครับตัดไอ้ตรงขอบตาได้ชัดมากนะครับโอ้โหสวยมากนะครับแล้วก็ดวงตานะครับก็ไม่เหล่นะครับผมก็คือตาขวางอย่างเฟี้ยวเลยนะครับผมแล้วก็ แอบมีเซ็กซี่นะครับมีหัวนมจุดมาให้เราด้วยนะครับแล้วก็จะมีความพลิ้วไหวนะครับของชุดเพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยครับจะมีแบบ feel เนาะ feel ตอนนั้นที่แกแบบมันก็แบบแกเป็นซุปเปอร์ไซย่ามก็เป็นกับแบบแหมเนาะโลกถล่มนะครับดาวพลิกดาวทลายก็จะมีลมพัดน้ำซัดโอ้โหแผ่นดินพิโรธกันเลยทีเดียว นะครับเนี่ยก็เท่ดีโหสำหรับตัวนี้คุณมนชอบมากนะถ้าในชุดนี้ถ้าอยากจะปล่อยก็คงจะปล่อยหมดแต่อาจจะเก็บตัวนี้ไว้หนึ่งตัวก็ได้นะครับกับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับโอ้สวยงามนะครับแล้วก็การลงสีมันจะเป็นสีด้านๆนะเพื่อนนะมันจะไม่ออกเงาหรือว่ามันนะครับก็สวยงามดีสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวโปรดเลยในชุดของคมมวลเนาะทีนี้มาดูตัวต่อไปนะครับก็อีกหนึ่งตัวครับก็ชอบมากเลยคือซุปเปอร์ไซย่าร่าง3นะครับกับพ่อหนุ่มแบบ ผมนี่คือแบบว่ามันอัปเกรดความยาวของผมได้แบบบ้าบอคอละครังข้างฝามากเนาะนะครับแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับวงแหวนตรงนี้ตอนที่เพื่อนๆจะประกอบจะตัดดูตรงนี้ให้ดีนะครับเพราะมันจะมีไอ้วงแหวนให้เรามาด้วยนะแล้วมันจะมีเหมือนกับเป็นแบบเป็น ข้อต่อเล็กๆนะครับอย่าไปตัดตรงนั้นเฉือนออกระวังให้ดีเด้อคุณมวลก็เกือบแล้วเมื่อตะกี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ของคุณมวลจะมีปัญหานิดนึงคือจะมีตำหนิตรงสีน้ำเงินนะครับจะมีหลุดๆมานะครับแต่เราก็ไม่ว่ากันตัวนี้ผมมองว่ามันหน้ามันเหมือนดีนะหน้ามันเหมือนกับเมื่อครั้งที่แล้วเหมือนมันจะไม่เหมือนขนาดนี้ผมว่าหน้าเนี่ยเหมือนในมังงะดีแล้วก็ผมเนี่ยคมมากเพื่อนๆต้องระวังนะสำหรับลูกหลานใครที่เล่นตรงนี้ที่เป็นเด็กน้อยระวังเรื่องความคมตรงนี้นะครับมันมีความคมเอาเรื่องเนี่ย จิ้มนี่เจ็บเลยนะครับไอ้ตรงปลายผมนี่แหลมมากแล้วคมมากด้วยเนอะนะครับผมก็ตรงนี้ไล่สีมาได้ดีครับตัวนี้รู้สึกว่าตอนประกอบนี่จะมีแยก part ออกมาเยอะมากนะครับแยกตัวขาแล้วก็เท้าด้วยนะครับแล้วก็เท้าเขาจะไม่ติดพื้นนะเขาจะเป็นแบบตอนยืนไงลอยๆใช่ไหมตอนที่แกแบบเป็นซุปเปอร์ไซย่าร่าง3อ่ะ แกจะลอยบนอากาศใช่ไหมครับตัวนี้นะครับมันจะได้ feel อย่างนี้เลยแล้วปั้นออกมาได้เหมือนดีนะแล้วก็ชุดเนี่ยนะครับสีส้มๆเนี่ยเขาจะไล่เฉดเหลืองมาให้เราด้วยสวยดีว่ะนะครับเข้าท่าดีสำหรับตัวนี้นะครับแจ๋ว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 ทีนี้มาดูตัวต่อไปเนอะนะครับมาดูตัวต่อไปก็จะเป็นนี่เลยครับนี่กับเจ้าอะไรนะไอ ร่างสุดยอดของแกตอนนี้ใช่ไหมไอ้อัลต้าอันสติงสเติงอะไรเนี่ยนี่ผมก็ไม่ค่อยจะรู้จักเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นซูเปอร์ไซย่าแบบดราก้อนบอลซูเปอร์แล้วเนาะนะครับโอ้หลายซูเปอร์เหลือเกินเว้ยนะครับผมอันนี้ก็สวยดีนะตัวนี้นะครับแล้วก็มาดเข้มๆนะครับแล้วก็เป็นการมองขวางแบบมองต่ำนะครับมีการมองต่ำมองสูงนะแต่ละตัวมันจะมองไม่เหมือนกันแต่ตัวนี้มันจะมองต่ำนะครับเหมือนกับแบบว่า เยอะหยันมากอะไรประมาณนั้นเนาะ <laughs> นะครับไอตัวนี้กล้ามเนื้อสวยงามนะเนี่ยลายแบบลายกล้ามเนื้อในการปั้นคือมันชัดเจนมากเลยนะครับแล้วก็ texture ตรงลำตัวนี้จะมีเรื่องของการแบบทำลายเส้นขูดขีดด้วยนะตามสไตล์ของอาจารย์โทริยาม่านะครับผมแล้วก็ไล่เฉดตรงขานเกงพวกนี้ได้สวยมากแล้วก็โงกุลเนาะมันต้องมีแบบขาแบบกางเกงขาดอะไรอย่างงี้มันงั้นไม่เท่เนาะนะครับไอ้ตัวนี้มันไม่รู้ดิผมมองว่างานรุ่นนี้เขาทำหน้าออกมาได้สวยดีแล้วก็การตัดทรงตัดเส้นพวกนี้ออกมาได้คมแล้วก็ไม่เลอะเทอะด้วยตัวนี้ก็เป็นตัวที่สวยมากนะครับอ่ะทีนี้มาดูตัวที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็นน้องที่น่าสงสารเอ้าเฮ้ยเขาไอ้นี่หายไปไหน เข่าหายเพื่อนๆเห็นไหม เข่าผมหายหรือผมยังไม่ได้หยิบมาจากในถุงวะเอ้ยตายหาแล้ว เฮ้ยไม่มีเข่าเว้ยเฮ้ยนี่เห็นไหมโบไว้เลย <laughs> นะครับผมเอ้ยเพิ่งสังเกตว่าเข่าหายโงกุลไม่มีเข่าบ้าไปแล้วแต่ถ้าตัวนี้มันจะหายก็ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรกับมันอยู่แล้วนะครับเว้ยเอานะครับกับโงกุลที่เบ่งพลังไอ้ยักษ์นะครับผมเป็นร่างดำที่ก่อนที่จะแปลงร่างเป็นไอ้อัลสตาอันสติงอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมแต่ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไม่มีอะไรจะพูดเพราะมันก็เป็นแค่โงกุลร่างธรรมดานะครับแล้วก็ร่างเนี้ยมันไม่ค่อยอะไรอะนะครับแล้วมันเป็นลายเส้นรูปแบบใหม่ด้วยเห็นไหมครับเนี่ยไอเนี้ยมันจะเป็นลายเส้นของรูปแบบใหม่ที่เป็นโงกุลในรูปแบบของแบบ ในรุ่นใหม่นะครับแต่ถ้าเป็นไอโงกุลรุ่นเก่าเนี่ยจะเป็นลายเส้นแบบนี้เห็นไหมมันจะมีความต่างนะหน้าก็ต่างนะครับพวกการวาดผมการปั้นผมก็มีความต่างกันนะครับ detail พวกนี้ก็จะมีความต่างกันพอสมควรนะครับรุ่นใหม่กับรุ่นเก่านะครับผมก็สำหรับชุดนี้นะครับของผมมี QC ตรงนี้นะครับเขาหายหรืออยู่ในถุงไม่รู้แล้วค่อยไปหาเอาแล้วกันอีกทีนะครับผมก็สำหรับชุดนี้ก็เป็นหนึ่งชุดที่ผมมองว่ามันก็อุ้ยสวยดีนะครับสวยดีเข้าท่าดีนะครับในราคาที่ไม่ถึงพันเนาะนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็มองว่า ของน่าจะมาถึงไทยละตามร้านที่พวกเราพีไปบ้างหรือว่าร้านที่ขายลักษณะแบบนี้ผมว่าเขาก็น่าจะเริ่มเอามาขายกันแล้วล่ะเพื่อนๆพี่ๆก็ลองไปจับจ่ายใช้สอยกันดูนะครับกับชุดนี้ก็เป็นหนึ่งชุดที่เป็นตัวเลือกที่สวยดีนะครับขยันล้มเหลือเกินไม่ล้มง่ายล้มได้เหลือเกินนะครับผมเนี่ยนี่คือหนึ่งสาเหตุที่ผมไม่ค่อยอยากจะติดไอ้ฐาน ซิลิโคนพวกนี้ผมจะเอาไปยืนกับฐานไดโอเท่ๆของผมนะก็พอละนะมายืนกับฐานอะไรแบบนี้มันจะล้มอย่างเดียวว่ะไม่ค่อยถูกใจเลยก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่เอามาป้ายยาเพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจยังไงก็ลองไปติดต่อกันดูอาจจะลองเล่นในราคาที่ประมาณสัก800 900ก็ลองไปถามพี่ แพนด้าดูนะครับว่าแกมีไหมนะครับว่าแก ยังคงเหลือหรือเปล่าเพราะแกก็สั่งมาเยอะเหมือนกันเนาะเพราะคนก็ pre กับแกไปเยอะผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ pre ไปกับแกนะครับในชุดนี้คือเบ็ดเสร็จคือ 900 รวมส่งนะครับในราคาที่น่ารักและมิตรภาพมากๆนะครับก็สำหรับใครที่เป็นแฟนโกคูนะครับหรือว่าไอ้โมกุลนี่บ้านผมจะเรียกว่าไอ้โมกุลนะครับสมัยเด็กจะชอบเรียกแบบนั้นนะครับผมก็ต้องมีกันแล้วสำหรับชุดนี้นะครับผมโอเคนะเพื่อนๆนะก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากเพื่อนนะครับผมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดทุกอย่างที่กดได้นะครับทั้งทุกแพลตฟอร์มทั้ง Facebook YouTube แล้วก็กระติกกระตอกนะครับเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าสำหรับวันนี้คงวนไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย